Bounce. Bounce. Bounce.
I got a bottle of
ยินดีต้อนรับสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Story พลาดอย่างแรงหนึ่งในศิษย์เอกเทนฮากที่แมนยูอยากได้เสริมทัพต่อสัญญากับอาแจกเรียบร้อย แม้จะเคยมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบาเยิร์นมิวนิกแต่ศิษย์เอกของเทนฮากมีวี่แววว่าจะไม่ทิ้งอาแจกไปไหนแล้วในปีนี้ แม้ก่อนหน้านี้เพื่อนรักของเขาอย่างลิซันโดมาติเนสจะย้ายมายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดก่อน ก็ไม่สามารถโน้มน้าวใจทิมเบอร์ได้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ฟาบริซิโอ โรมาโน เหยี่ยวข่าวสายฟุตบอลชื่อดังรายงานว่า ยูเรีย ทิมเบอร์ ปราการหลังอาแจกอัมสเตอร์ดัม เตรียมตัวจรดปากกาต่อสัญญาใหม่กับต้นสังกัดแล้วในอีกไม่ช้านี้ ซึ่งจูเรีย ทิมเบอร์คือคนแรกๆที่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงหลังจบฤดูกาลที่แล้ว ว่าจะได้ย้ายมาอยู่กับเอริกเทนฮากเจ้านายใหญ่ของเขาที่โอลด์แทฟฟอร์ดอย่างไรก็ตามนักเตะไม่ได้ย้ายและยังคงอยู่กับสโมสรจวบจนเวลานี้ โดยสโมสรต้นสังกัดอย่างอาแจกไม่ต้องการที่จะปล่อยนักเตะตัวหลักออกไปอีกแล้วในซัมเมอร์นี้ และหวังจะต่อสัญญาใหม่พร้อมเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับทิมเบอร์อีกด้วย ซึ่งโรมาโนรายงานว่าการเจรจาของทั้งสองฝ่ายเป็นไปด้วยดี และคาดว่าจะจบในเร็วๆนี้สำหรับจูเลียทิมเบอร์เป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้ทั้งสองตำแหน่งคือเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวา ซึ่งแบ็กขวาเป็นตำแหน่งที่แมนยูยังขาดอยู่นะครับตอนนี้ ซึ่งผลงานกับอาแจกในซีซั่นที่ผ่านมายิงได้ถึง สาม ประตูกับ สอง แอสซิสต์จากการลงเล่น สี่สิบสาม นัดในทุกรายการ แห้วอีกแล้วนะครับผี
Everybody wanna know.